วาร์ปฉากเองไม่ง้อเอฟเฟกต์นะคะ วันนี้ครูโจ้มาสอนเทคนิคการทำ transitiion ด้วยตัวเอง โดยที่เราไม่ง้อเอฟเฟกต์ใน Kine นะคะ โอ้ยแต่ Kine นี่เล่นไปเถอะนะคะ เพราะว่าเอฟเฟกต์เยอะมาก แต่ว่าถ้าใครอยากจะฝึกฝีมือนะคะ ก็ลองใช้เทคนิคนี้ไปทำดูนะคะ เพราะว่ามันจะได้เป็นสไตล์ของการ add ภาพนะคะ อันนี้เรามีการทำเป็น media นะคะ แต่ media เนี้ยเราไม่ได้เอา media ภาพเข้ามา เราเป็น media สร้าง background สีดำให้มัน เพราะเราต้องการที่จะนำภาพมาทับบน background ที่เขาเรียกว่าการทำเป็น layer นะคะ อันนี้ก็ดูตามวิดีโอเห็นไหม เราจะมีการทำพื้นหลังเป็นสีดำ แล้วก็จะมีการเพิ่มภาพพร้อมฟอนต์ต่างๆนะคะ อันนี้ก็แต่ละคนน่าจะทำเป็นกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในคลิปวิดีโอนี้นะคะ เวลาที่คุณจะคัดลอกต่างๆ ก็ไปที่ปุ่มไข่ปลาซ้ายมือ เพิ่มเอฟเฟกต์อะไรฟังก์ชันต่างๆ ตามนี้เลย ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมีการเพิ่มภาพนะคะ ให้สังเกต ภาพที่2ที่เราจะนำภาพเข้ามาเนี่ย นะ อันนี้เห็นภาพที่เรานำเข้ามาใช่ไหมคะ เราจะมีการเอาภาพเนี้ยมีการเกยนะคะ อันนี้เป็นการแบบ ปรับวิดีโอให้มันเร็วนิดนึงนะคะ อันนี้ก็จะมีการตัดต่อนะคะ ที่เราอยากจะให้ดูว่าเวลาที่เราเอาภาพที่1ภาพที่2มา ซ้อนกันเนี่ย เราจะมีการทำให้ ภาพที่2เนี่ยมันไปทับเกยจากท้าย ภาพแรกนิดนึง แล้วก็จะเห็นลักษณะ ของอารมณ์การเปลี่ยนฉากแบบนี้ นะ อันนี้ก็คือ ที่คุณเห็นในวิดีโอนะคะ เดี๋ยวเราจะย้อนให้ดูใหม่ เห็นไหมมันจะเป็นการเปลี่ยนฉาก แต่เมื่อกี้ที่มันหมุนวาร์ปเนี่ย ก็คือเป็นเอฟเฟกต์ของ Kine มันก็จะดูแบบเร็วมากๆนะคะ แต่ถ้าเทคนิคนี้มันเหมาะกับคนที่ชื่นชอบกับการที่อยากจะให้เปลี่ยนฉากแบบ smooth คลาสสิกนะคะ แต่ไม่ช้าให้มันมีความเร็วขึ้นบ้างเล็กน้อยนะคะ ก็นำเทคนิคนี้ไปใช้ได้นะคะ ถ้าใครชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ที่เห็นนะคะ ก็คือเราเพิ่มภาพ ไปได้แบบประมาณ7ภาพนะคะ 7ภาพละ สังเกตให้เห็นนะคะว่าเนี่ยภาพแต่ละภาพเนี่ย มันจะมีการแบบซ้อนกันนะคะ แล้วถ้าคุณอยากจะให้ภาพมันเป็นอารมณ์ที่ตัดฉาก ได้แบบว่าแวบเร็วหน่อย ก็คือคุณจะต้องไปหด layer มันให้สั้นลงนะคะ ยิ่งสั้นยิ่งจะทำให้การเปลี่ยนฉากไปอีกฉากหนึ่งเนี่ยมันจะกระพริบได้เร็วมากๆนะคะ ตอนนี้นะคะเราจะมีการทำฟอนต์ คำว่าคอนเทนเนอร์นะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูอารมณ์ว่าทำไมเรา ถึงมาทำฟอนต์คอนเทนเนอร์ที่มีการ Copy ให้มันเป็น layer อยู่ในตำแหน่งเดียวกันนะคะ เดี๋ยวมาดูนะคะว่าเทคนิคนี้ทำไมเราถึงมีการ Copy คำว่าคอนเทนเนอร์ หลาย layer มากๆนะคะ ตอนนี้เรามีการพิมพ์ คอนเทนเนอร์ layer แรก เปลี่ยนฟอนต์ มีการทำให้ฟอนต์ดูระยะห่างก็ไปที่ตัวเลือกข้อความ สามารถกำหนดให้มันมีความห่างของตัวอักษรได้นะคะ แล้วก็ไปที่การเคลื่อนไหวขาเข้า ต้องการอยากจะให้มันมีเอฟเฟกต์จางหายหรือเอฟเฟกต์เลื่อนเข้าเลื่อนออกยังไงก็มาเลือกคำสั่งนี้ได้เลย แล้วเราก็ทำการคัดลอกนะคะ ตอนนี้ทำการคัดลอกให้สังเกตดีๆนะคะว่า คัดลอก layer ที่2แล้วเนี่ยเรามีการเลื่อนฟอนต์ให้มันเหมือนซ้อนกัน ลักษณะนี้เราจะทำให้เหมือนกับว่าเป็นเงานะคะ ด้านหลังจะเป็นสีขาว ด้านหน้าจะเป็นสีฟ้า เท่ากับว่า layer นี้จะมีอยู่2 layer ด้วยกัน แต่เวลาเราเลื่อนเนี่ยมันแทบจะมองอะไรไม่ออกนะ เห็นไหม มีการหดคลิปจากด้านหน้าเข้ามานิดนึง เวลาที่เราหดคลิปเนี่ยให้คุณนึกถึงกับการที่มีการเปลี่ยนฉากไปอีกฉากหนึ่ง เมื่อใดที่มีการทำให้คลิปแรกกับคลิปที่2มันไม่เท่ากัน มันมีการ เยื้องกันนะคะ เนี่ยมองลักษณะเหมือนเป็นขั้นบันไดนะคะ มีการเยื้องกันในแต่ละ layer เนี่ย เวลาที่เราเลื่อนฉากตั้งแต่ layer แรกไปจนถึง layer สุดท้ายเนี่ย มันจะมีอารมณ์ของการที่มีการเปลี่ยนสีแวบแวบแวบเห็นไหมเป็นสีฟ้า สีส้ม แล้วก็สีชมพู แล้วก็สามารถที่จะไป สร้างเอฟเฟกต์ในช่วงตอนท้ายก็ได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคเรียกว่า เทคนิคซ้อนเทคนิคในการที่ ยืดหดขยาย layer หรือแม้กระทั่งภาพนิ่งนะคะ ถ้าใครชื่นชอบเทคนิคนี้ก็สามารถมาแชร์แบ่งปันกันได้ที่ใต้โพสต์ของครูโจ้นะคะ